สวัสดีครับ สำหรับเรื่องเครนนะครับ เครนสำหรับทำบ้าน Precast ก็มีนัยสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างตรงนี้ครับแต่เดิมเนี่ยความสูงของเครนจะมีไม่พอนะครับ เราก็เลยต้องทำการต่อขาเครนเห็นไหมครับ ขาเครนที่สูงขึ้นนะครับขาเครนที่สูงขึ้น ไอ้ขาเครนที่สูงขึ้นเนี่ยจะต้องต่อเท่าไหร่นะครับ สังเกตไหมครับว่า ตัวโต๊ะของเราเนี่ยครับนะครับ มันจะมี ตัวระยะของโต๊ะอยู่นะครับ ความสูงของโต๊ะ นะครับ ความสูงของโต๊ะ ตัวความสูงของโต๊ะเนี่ยครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เซน บวกตัวขนาดความหนาของโต๊ะ อ่า เราตีว่ามันก็จะมีความสูงรวมๆอยู่ประมาณสัก แปดสิบ เซนนะครับ แล้วแต่ที่นะครับ คราวนี้ตัวแผ่นที่เราจะหล่อบ้าน Precast เนี่ยครับ โดยปกติแล้วเนี่ย นะครับ แผ่นที่สูงของ Precast เนี่ยมันก็ไม่ควรจะสูงเกิน แปด เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Precast ที่เราจะจะยกเนี่ยที่มันสูงสุดเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสูงหรือยาวนะครับไม่เกิน แปด เมตร ทีนี้พอพอ แปด เมตร บวกกับโต๊ะใช่ไหมครับ ที่เมื่อกี้บอกว่า อ่าโต๊ะของเราเนี่ยครับที่เราเห็นที่โรงงานนะครับขาโต๊ะจะสูง เจ็ดสิบ นะครับ ตัวโต๊ะเองความหนาก็จะอยู่ประมาณสัก สิบ เซน รวมแล้ว แปดสิบ นะครับทีนี้เรามันจะมีรอกเห็นไหมครับ ตัวรอกนะครับ ตัวรอกของเครนเนี่ยนะครับ นะครับ ตัวรอกของเครน ตัวรอกของเครนเนี่ยมันจะมีตัวรอกจนถึงปลายรอกเห็นไหมครับ ปลายรอกเมื่อขึ้นสุดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบถึงหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเราคิดว่าหนึ่งเมตรยี่สิบก็ได้นะครับ พอหนึ่งเมตรยี่สิบเนี่ย มันก็เลยทำให้ เราต้องมาดูความสูงของเครนเห็นไหมครับ ความสูงของเครนก็คือความยาว ระยะตัวรอกจนถึงปลาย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 ขอรอกเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับโต๊ะที่สูงขึ้นมาอีกประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ แล้วก็ความ มันก็จะรวมเป็น สอง เมตรแล้วนะครับ พอ สอง เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครนเนี่ยครับนับจากตัว ตัวพื้นเลยนะครับ จนถึงท้องคานของเครนเนี่ยนะครับ มันเลยจำเป็นที่จะต้องสูง อย่างน้อยนะครับ สิบ เมตรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นของการทำโรงงานผลิตบ้านสำเร็จรูป Precast นะครับ